พี่เอาข้าวหน่อยครับ
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาข้าวหน่อยครับ
เอามีแกงเทโพผัดปลาดุกทอดกรอบต้มจืดปลาร้า
เอา เอา เอาแกงเอาแกง
เอาแกงนะ
แกงกับข้าวอ่ะ
ข้าวเท่าไหร่ดี
ถุงเท่าไหร่
สิบบาทห้าบาท
เอาสิบบาท สิบสิบบาทแล้วก็แกงใช่ป่ะกับแกงเป็นเท่าไหร่
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ แกงสามห้าไปสี่ห้าจ้า
โอเค เร็วหน่อยเร็วหน่อยรีบเร็วหน่อย
รอเดี๋ยวสิจ้าพระคุณ
สี่ห้าเป็นสี่ห้าใช่ป่ะ
หนมไม่เอาจ้าหนม
ไม่เอาไม่เอาเอาให้ริ้วอ่ะสี่ห้า
จ้า
ขนมเท่าไหร่
ขนมสิบบาท
เอาอีกเอาเอาขนมอันนึงไง
โอเค
เอาไปเลยไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนนี่
จ้าแหมขนมอะไรดีจ้าขนมกล้วยขนมต้ม
เอามาเหอะเอาอันนึง
ขนมกล้วยแล้วกันหน้าอย่างงี้
พี่พี่ขายข้าวมากี่ปีแล้ว
โอ้ยสองสามปีแล้วแม่พี่เป็นคนทำพี่ขายหน้าร้าน
สองสามปี และข้าวพี่คิดว่าข้าวทั้งหมดเนี่ยที่ขายไปเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่เป็นกี่กระสอบเป็นจำ
ถังแตกก็มีนะจ๊ะ
ขอบคุณมากกำลังคุยอยู่ไปก่อน เป็นเป็นจำนวนเท่าไหร่ที่เรา
โอ้ยไม่ได้คิดหรอก พี่ขายไปวันวันหนึ่ง
ยันพี่คิดตามผมเลยเอาเอากระดาษมาจดเดี๋ยวผมช่วยคิดข้าวทั้งหมดที่เราขายไปเนี่ยเป็นจำนวนมีกระดาษป่ะ
ไม่มีอะสิ
นี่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  เอากระดาษจด
เอ็งมาจากไหนเนี่ยไอ้หนู
ผมก็
เอ็งจะไปขายมั้งเหรอ
ผมขับรถส่งของนี่แหละ
จะให้เมียงขายมั้งเหรอ
เออคิดตามผมเลยหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนสี่ของข้าวข้าวสารนั่นนะหนึ่งส่วนสี่ของข้าว วง
โอ๊ย
คูณสอง
มึงมึงมึง
จดตามจด จดตามดิหนึ่งส่วนสี่ของข้าว หารสอง วงเล็บสาม ยี่สิบสี่ square root ยี่สิบห้าจดทันปะเนี่ย
เฮ้ย
หนึ่งส่วนสี่
เฮ้ยมึงไปเถอะ
จดก่อน
มึงรีบๆไปเถอะไปข้างหน้านู่น
หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งจดก่อนจดก่อนหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ อ่าส่วนสี่ของข้าวคูณสอง คูณสองคูณสองคอสระอูน่ะคอสระอูนอนเนน คูณสอง วงเล็บเปิดวงเล็บ
ถามถามจริงเหอะ
วงเล็บเปิดฟังก่อนวงเล็บเปิด
ถามจริงเหอะมึงจะมาซื้อข้าวมึงจะเรียนสุคูณ
วง วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดแล้วก็ยี่สิบห้า square root หก square root หกเป็นป่ะ
เป็นไงวะสแควร์
จด จดเลย square root หก สอเสือสระอะ สอเสือสระอะ สะคอสระแอคอควะ
กาแฟ
Square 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 ซีคอน square ใช่ไหมเออ square root
เออ รูทเบียร์
อย่า root beer square root beer square root ยี่สิบห้า แล้วก็วงเล็บปิด
พอ
วรรคสอง
อืม
วรรคที่สองอ่ะหน้าสาม
อืมอืม
มาตราสี่
อืม นี่มันจะมาซื้อข้าว
เยอะเลยมาตราสี่ แล้วก็วงเล็บเปิดอีกที ซอยสาม แยกสอง
อร่อยซอยเก้าหนมเปี๊ยะ
<laughs> วงเล็บปิด โอเคแล้วพี่ก็เนี่ยพี่ไปคิดเอา
เหรอ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมาใหม่
ไม่ต้องมาก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ พี่พูดกับลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ลูกค้าคือพระเจ้านะ
ลูกค้าไม่ใช่พ่อกู
<laughs>
เออ
พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะไปฟ้องสปชนะ
เออ ไปไปฟ้องใครฟ้องนี่นี่วันนี้วันเด็กไปฟ้องครู
สปช กปอ
ไปฟ้องครูที่โรงเรียนก่อนวันนี้วันเด็กไป
สป <laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากไปแล้วนะ
ฟ้อง เออโชคดี
จะให้มาอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องมาแล้วก็ได้กูปวดหัว
<laughs> โอเคโอเค
ร้านอยู่งี้นะ
โอเคแหมที่ให้พูดไม่พูดทีแค่พูดไม่หยุดละ
เปียกร้อยปี เปียกไก่ย่างร้อย